สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็มีวิธีการเก็บมะเขือเทศให้สดนานมาฝากกันค่ะ ประโยชน์ของมะเขือเทศมีมากมายหลายอย่าง นอกจากจะนำมาปรุงอาหารแล้วนะคะสำหรับคุณสาวๆ ก็ยังนำมะเขือเทศไปพอกหน้า มาร์กหน้า ให้ผิวหน้าสวยอ่อนเยาว์อยู่เสมอ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บมะเขือเทศให้สดนานกันค่ะ วิธีการแรกนะคะ ในกรณีที่ห้องครัวของเราอากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่ร้อนอบอ้าวจนเกินไปนะคะ ก็สามารถที่จะนำถาดมา จัดเรียงมะเขือเทศได้เลยนะคะ โดยใช้ขั้วของมะเขือเทศนะคะ คว่ำลงไปค่ะ เพื่อ ให้อากาศสัมผัสกับขั้วของมะเขือเทศน้อยที่สุดค่ะ ควรจัดเรียงกันนะคะ ไม่ควรวางทับกันค่ะ ในกรณีที่นำมะเขือเทศนะคะ ใส่ถุงพลาสติกไว้ก็จะทำให้มะเขือเทศของเรานะคะ เน่าเร็วนะคะ แล้วก็เสียเร็วด้วย ค่ะ ก็จะวางประมาณนี้นะคะ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ตำแหน่งที่แดดส่องถึงด้วยค่ะ วิธีที่2นะคะ ถ้าเกิดอากาศร้อนมากนะคะ ก็ให้นำมะเขือเทศค่ะ มาใส่ถุงกระดาษที่สะอาดนะคะ โดยจัดเรียงมะเขือเทศนะคะ ไม่ให้ทับกันค่ะ ค่ะ ก็จะวางเรียงกันเลยนะคะ โอเค เรียงกันเสร็จนะคะ เราก็จะพับปากถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถนำเข้าตู้เย็นในช่องแช่ผักได้เลยค่ะ แล้วก็ในกรณีนะคะที่เราจะนำมาปรุงอาหารนะคะ ก็ควรนำออกมาทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกตินะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อให้รสชาติของมะเขือเทศนะคะ คืนรสชาติสดใหม่ค่ะ จากนั้นก็นำไปปรุงอาหารได้เลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ วิธีการเก็บมะเขือเทศให้สดนานทำได้ง่ายนิดเดียว ลองไปทำดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ